มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทรนด์ใหม่มาแรงค่ะ เม็ดทองคำมิติใหม่แห่งการสะสมทอง เทรนด์ใหม่มาแรงนะคะ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางเพจ Facebook ผู้บริโภคได้มีการเผยของสะสมใหม่ ที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้ก็คือการสะสมเม็ดทองคำซึ่งเม็ดทองคำนั้นสามารถเข้าถึงได้ทุกคนที่อยากจะมีทองเป็นของตนเอง ในราคาสบายกระเป๋านะคะ ทางนี้ทางเพจห้างทองทองสวย ได้มีการเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเม็ดทองนี้ด้วยนะคะว่าเม็ดทองก็คือทองคำแท้ 96.5% เต็มเหมือนทองคำแท่ง สามารถนำไปขายแล้วก็จำนำได้ตามร้านทองทั่วไป มีขนาด 0.5 กรัม แล้วก็ 1 กรัม ราคาขึ้นลงเปลี่ยนตามราคาทอง สามารถขายคืนได้ในราคาทองคำแท่งค่ะ เทรนด์ใหม่มาแรงนะคะ เม็ดทองคำมิติใหม่แห่งการสะสมทอง ขอขอบคุณที่มาจากผู้บริโภคห้างทองทองสวย และขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ